รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ จะนำท่านผู้ชมไปชมผลการจับกุมบุหรี่หนีภาษีนะครับจำนวนมหาศาล ของกรมศุลกากร มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ ประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท ไม่ได้น้อยเลยนะครับ ทุกปี นะครับ จับแต่ละครั้งเป็นหลักล้าน แล้ววันนี้ นายธีรัตน์ อัตวนิช อธิบดีกรมศุลกากร ก็ได้เชิญสื่อมวลชนหลายแขนงเข้าร่วมแถลงข่าวการจับกุมบุหรี่ในครั้งนี้ เรามาดูครับว่าการจับกุมนั้นสืบเนื่องมาจากอะไรบ้าง เชิญครับ
ที่จะ สกัดกั้นสินค้าผิดกฎหมายพวกนี้นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสินค้าที่ส่งผลกระทบในแง่ของ นอกจากเรื่องของการละเมิดสิทธิ ละเมิดกฎหมายการค้าแล้วเนี่ยก็ ในหลายๆโอกาสนะครับ สินค้าประเภทนี้ก็ เป็นลักษณะของสินค้าผ่านแดนออกไป แล้วก็ลักลอบเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะกระทบ เรื่องของตลาดบุหรี่ ถูกกฎหมายในประเทศด้วยนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะส่งผลกระทบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายธีรัตน์ อัตวนิช อธิบดีกรมศุลกากร พร้อมด้วยนายเดช คชารักษ์ รองอธิบดีกรมศุลกากร นายคณิต มีปิด รองอธิบดีกรมศุลกากร และคณะผู้บริหารกรมศุลกากร ร่วมแถลงผลการจับกุมบุหรี่ต่างประเทศ ละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า รวมมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท โดยทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมศุลกากร โดยกองสืบสวนและปราบปรามร่วมกับสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง ได้ทำการตรวจสอบสินค้าผ่านแดนจากประเทศโคลัมเบีย ปลายทางประเทศเม็กซิโก จำนวน สอง ตู้คอนเทนเนอร์ สำแดงสินค้าเป็นบุหรี่ โดยผ่านเข้าทางท่าเรือแหลมฉบัง และออกทางสนามบินภูเก็ต ผลการตรวจสอบบุหรี่ซิกาเรตมีเครื่องหมายการค้ามาโบโร โดยพนักงานศุลกากรมีเหตุสงสัยในสินค้า มีลักษณะหรือพฤติกรรมละเมิดลิขสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า จึงได้ตรวจสอบข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเครื่องหมายการค้าและลิขสิทธิ์ ไทยคัสตอม ไอ อาร์ พี Recognition System วงเล็บ ที ซี ไอ อาร์ เอส พบว่ามีตัวแทนลิขสิทธิ์ในเครื่องหมาย มาโบโร ได้ยื่นคำขอแจ้งข้อมูลสินค้าเครื่องหมายการค้าหรือลิขสิทธิ์ล่วงหน้าเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ ตามประกาศกรมศุลกากรเลขที่ หนึ่งศูนย์หกทับสองห้าหกห้า เรื่องการควบคุมการส่งออก การนำเข้าและการผ่านซึ่งสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าและสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ในการนี้ตัวแทนสินค้าได้เข้าร่วมตรวจสอบพบว่าสินค้าดังกล่าวไม่ใช่ของจริง ซึ่งหากหลุดรอดเข้าสู่ตลาดภายในประเทศ นอกจากจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน รวมทั้งส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อสังคมในวงกว้าง กรมศุลกากรจึงได้ทำการตรวจยึดบุหรี่ซิกาเรตที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าจำนวน สิบเก้าล้านสองแสนมวน รวมมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท นอกจากนี้ ในวันเดียวกัน สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด่านศุลกากรท่าอากาศยานภูเก็ต ได้ทำการตรวจสอบสินค้าผ่านแดนจากประเทศโคลัมเบีย ปลายทางประเทศเม็กซิโก จำนวนหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ สำแดงชนิดสินค้าเป็นบุหรี่ ผลการตรวจสอบ พบเป็นบุหรี่ต่างประเทศละเมิดเครื่องหมายการค้าจำนวน เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน มวน รวมมูลค่าเสียหายจากทางเศรษฐกิจ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท รวมแล้วจากทั้งสองกรณี กรมศุลกากรสามารถตรวจยึดบุหรี่ต่างประเทศละเมิดเครื่องหมายการค้า รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านหกแสนหกหมื่นมวน คิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท นายธีรัตน์ อัตวนิช อธิบดีกรมศุลกากรกล่าวต่อว่า กรมศุลกากรจะมุ่งมั่นในการสกัดกั้น การกระทำผิดกฎหมายศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เป็นการตรวจสอบสินค้า เพื่อประสิทธิภาพที่ยั่งยืนและคุ้มครองผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาวต่อไป หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย